สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ YouTube Channel บ่นไปเรื่อยๆเรื่องของตูด้วยนะครับ พบกันวันศุกร์ที่ 2 เมษายน 2564 วันนี้มีมวยมาฝากกันนะครับ กับศึกมวยมันวันศุกร์และศึกมวยไทยลุมพินีพิทักษ์ธรรมนะครับ โดยศึกมวยมันวันศุกร์จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกนะครับ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิการับชมได้ทาง True4U นะครับ ส่วนคู่ 5 คู่ 6 คู่ 7 คู่ 8 ชมได้ทางเพจมวยเด็ด 789 และเพจมวยไทย 2000 นะครับ ในขณะที่ศึกมวยไทยลุมพินีพิทักษ์ธรรมนั้น รับชมได้ทางช่องททบ5 TV5 HD1 นะครับ ตั้งแต่เวลา 20:30 น.ถึง 22:30 น.นะครับ ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหาการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe YouTube Channel ช่องบ่นไปเรื่อยๆเรื่องของตูด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับตัวผู้จัดนะครับ เข้าสู่เนื้อหาของรายการเลยก็แล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ศึกมวยมันวันศุกร์ครับ เปิดหัวด้วยเพชรชาติชายกับธนูทอง คู่นี้ชกกันในพิกัด 116 ปอนด์ เมื่อเช้าทั้งคู่มา 116 ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งเพชรชาติชายและธนูทอง คู่ 2 ครับ พยัคฆ์โด่งกับคลาสสิก คู่นี้ชกกันในพิกัด 118 ปอนด์ ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้าทั้งคู่มา 118 ตรงเป๊ะนะครับ คู่ 3 ครับ ชนะเลิศกับพีรพัฒน์ คู่นี้ชนะเลิศต่อน้ำหนักให้พีรพัฒน์ 1 ปอนด์นะครับ และคู่เอกของศึกมวยมันวันศุกร์ทาง True4U นะครับ เป็นเพชรมรกตว.สังประภัยกับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้อง คู่นี้ชกกันในพิกัด โดยเพชรมรกตจะต่อให้ธนัญชัย 2 ปอนด์นะครับ เพชรมรกตชกในพิกัด 150 และธนัญชัยชกในพิกัด 152 เป็นมวยยักษ์ที่ออกตู้ True4U นะครับ ส่วน 4 คู่นะครับที่จะรับชมทางเพจ มวยเด็ด 789 และเพจมวยไทย 2000 นะครับ เปิดหัวด้วยใจเพชรกับรถบัสครับ 126 ปอนด์ มังกรทองกับบัวแก้ว 133 ปอนด์ ปานเพชรกับโจเซฟครับ 130 ปอนด์ และคู่เอกทางเพจ มวยเด็ด 789 กับมวยไทย 2000 เป็นเพชรเดชกับเพชรสาริศ 112 ปอนด์นะครับ ส่วนศึกมวยไทยลุมพินีพิทักษ์ธรรมครับ ทางททบ 5 นะครับ เปิดหัวด้วย 2 ฝั่งโขงกับเพชรแสนคม 133 ปอนด์ คู่ 2 ครับเป็นดาวนภากับเพชรสุวรรณ 127 ปอนด์ คู่รองครับเป็นพลเอกกับแสนพล คู่นี้พลเอกต่อน้ำหนักให้แสนพล 2 ปอนด์ครับ 148 ต่อ 150 และคู่เอกของรายการครับ ถือว่าเป็นการข้าม ถือว่าเป็นการมาชกลุมพินี น่าจะ ในรอบหลายปีของทั้งคู่เลยนะครับ เสกสรรอขวัญเมืองครับกับเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ คู่นี้ชกกันในพิกัด 140 ปอนด์นะครับ เข้าสู่ ทัศนวิจารณ์เลยแล้วกันนะครับ 4 คู่ทาง True for You นะครับเพชรชาติชายกับธนูทอง ผมชอบไปที่เพชรชาติชายนะครับ พยัคฆ์โด่งกับคลาสสิกชอบไปที่คลาสสิก ชนะเลิศกับพิรพัฒน์ชอบไปที่ชนะเลิศ เพชรมรกตกับธนัญชัยชอบไปที่เพชรมรกตนะครับ ส่วนทางเพจมวยเด็ด 789 และเพจมวยไทย 2000 ใจเพชรกับรถบัสชอบไปที่รถบัสครับมังกรทองกับบัวแก้วชอบบัวแก้ว ปานเพชรกับโจเซฟชอบปานเพชรครับและเพชรเดชกับเพชรสาลิศชอบเพชรเดชครับ ส่วนศึกมวยไทยลุมพินีพิทักษ์ธรรมครับ สองฝั่งโขงกับเพชรแสนคมชอบสองฝั่งโขงครับขออภัยครับ ดาวนภากับเพชรสุวรรณชอบดาวนภาครับ พลเอกกับแสนพลชอบพลเอกครับ และเสกสรรกับเพชรมหาชนชอบเสกสรรครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย กับ มวยในวันนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า นะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เจอกันประมาณสัก 10 โมงนะครับ จะมีมวยตู้3ตู้มาฝากด้วยกันนะครับทั้งช่อง 3 ศึกเจ้ามวยไทยนะครับ ช่อง 5 นะครับ ช่วงบ่าย 2 แล้วก็ช่อง PPTV HD ช่อง 36 นะครับ ตั้งแต่ 4 โมงเย็น เรียกว่าพรุ่งนี้ มวยแน่นเอียดนะครับ ตั้งแต่เที่ยง 15 ไปจบเอาโน่นเลยครับ 6 โมงเย็นโดยประมาณ แล้วพรุ่งนี้พบกันครับ วันนี้ไปก่อน อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ